เมื่อกี้เทเฉยๆอันนี้คือซูมเข้าซูมออก
ไป
ไปหมดหลังโอเค
ไปทำไม
อ้าวเหรอไม่รู้ก็รู้ว่าพี่หมอกไป
ไป
ปกติพี่หมอกไปเลย
ไป
ไอชงปีกแม่ง
คนอื่นไป
ปีกเอาอยู่
ไม่ใจเลย
จะลงไปเล่นด้วยแล้วครับนี่ตอนนี้
ตุ้ม ตาม
ตาม
ไปบุก
ชกเอา
เอาได้เอา กลับชงเลยกลับ
ไอ้จิว เฮ้ยเราเล่นบอลเราเล่นบอล
อ้าว ไอชงมันแม่งมันบัฟ
ไม่คิดถึงเจโอเลยเจโอ
เจโอเวอร์ชันแพ็ค
ไอ้เต้าไม่เล่นน่ะ โอ้ยสัตว์ไม่เล่นปีก
หน้าไม่กดตี ไม่
ฟัง
กรรมการมันจะวิ่งชนเราแล้ว
ส่งฝากไปส่งฝากไป
ส่งไป
ส่ง ฟัง
วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย ไม่บอยไม่บอย
น่กูจะ
ไอ้ฟางไม่บอย
เกียร์แล้วกูจะใส่เกียร์
ล้มเลย
ในภาพมันจะ
เอาแบ็คไงพี่เอาแบ็ค
บอกแล้วภาพหนึ่ง
เอาแบ็ค
ไม่ได้วะ
เอาแบ็คมาก
ไอ้เหี้ยเขาได้
เต่าร่างกายอยากปะทะ
เต่าแบบขึ้นมาเตรียมอย่างเงี้ย
เตรียมแล้วเต่ากูเตรียมแล้ว
เฮ้ยไล่รับนะไล่รับ
ดูคน
ดูคนเรียกเพื่อนด้วยแล้วมันขาดอ่ะ
เออ
เอาเขาหลอกเขาหลอกเขาหลอก
เอาให้อยู่เด้อ
เร็วได้เร็วได้เร็วเล็งดีๆนะ
ไปเลยไปเลย เก็บ ดูคน
พอช้าเลยช้าแล้วช้าแล้วพอ
ไม่มีนกหวีดอะดิ
กรรมการไม่มีนกหวีด
ไม่มีนกหวีด
สกาม
เราฝั่งโน้นเราฝั่งโน้นเราฝั่งโน้น
ล้างไม่โดน
ถ้าเราจับเล่นได้แล้วเราได้เปรียบเขาจะให้เป็น advantage ก็จะไม่เป็นฟาวล์ knock on แต่ว่าถ้าเราสมมติว่าเราจับเล่นแล้วเขาโดนชนแล้วเราอยู่ตรงนี้เราเสียเปรียบเขาก็จะให้ knock on ตรงนี้อยู่ดี
เขาไม่เป่าเราก็เล่น
จังหวะเร็ว
ใจหลังนะใจหลัง
ใช่
ได้เปรียบ
หลังกรรมการไม่เป่าให้เราหยิบไว้ก่อนเลย
หลังเล่น
แต่ถ้าเราวิ่งไปแป๊บนึงอ่ะแล้วเราโดน tackle เนี่ย
แบกไปแบกไป
เขาก็จะเป่าฟาวให้กลับมาเริ่ม
ชงไหลลุก
ไม่ใช่ว่าฟาวล์ปุ๊บแล้วเป่า
ไป
เร็ว
มันเหมือนบอลแหละจริงๆอ่ะ
โอ้ย
โยนโคตรโกง
สวย
ไปดิ
ไป
เออสุดไล่สุดไล่
ไป
ไปไป
เอ้ย
ไปไปไปโอ้ย
เก็บเก็บเก็บ
เอาเฮ้ย เอาวิ ชาวีโอ้ยโอ้ยแท็ก
Forward
Forward forward
ไหนอาจารย์อยู่ไหนวะ
ไหนใจ
อาจารย์ยังไม่ใช่
อาจารย์ก็ชุดเหมือนกัน
อาจารย์ชาวีอะ
ชาวีนู่นกรรมการอยู่นู่น
ตีนตีนบอกมันตีน
บอกกรรมการถอดเสื้อเลยพี่มองไม่เห็น
ชาวีแม่งอยากนอนต่อ
เพิ่งตื่นด้วยเมื่อกี้
อยากนอนต่อ
เมื่อกี้มีล้างหน้าก่อนลงเลยนะ
เยี่ยมนั่นแค่กูขาวตำรวจวันนี้แม่งนอนเฉย
เราโดนบุกอีกแล้ว
แม่งสวน
ได้เลี้ยว
ไอ้เหี้ยเขาสวนมาสวนกันเกือบ20 เมตรไอ้เหี้ยบุกกระดึบกระดึบ
เมื่อกี้นี่ใจอยู่ที่ฐานแล้ว
เขาห้ามดื้อรั้น
นึกถึงไอเมลเลยช็อตศึกษาหลุด
คลิปแย่ง
ผู้ช่วยชีวิต
มีจังหวะคลิปแย่งได้เยอะมากเลยน้องไม่ได้ทำน้อง
เฮ้ยมันไม่ได้แชมป์นะเนี่ยถ้าไอเมล
น้องแบบร้อยเขาแบบทีมเขาเข้ามาคีบเลย
ไม่สมบูรณ์ไม่เล่น
มีช่องวิ่งก่อนนะ
เก็บเก็บเก็บโอ้โหสเต็ปอังกฤษ
ตื่นเต้น
สเต็ปอังกฤษ เอาพี่สเต็ปอังกฤษ
ไปเลยไปไป
ไอ้เหี้ยไม่มีคนตามเลย
ยังไม่ถึง
โอ้ย
ทำไมวะ
โอ้จาน
โอ้ใจหายใจคว่ำ
ไอ้ฟังบอกหมดกูหมดตรงนี้แหละ
นึกว่าจะได้200แล้ว
ร้อยกูวิ่งสัดเลย เดี๋ยวตามบอกหมดแล้วกูวิ่งหมดแล้ว พอวันนี้กูพอแล้ว
นี่มันกลั่นแกล้งกันจะจัด
โอ้จ้า
ชาวีสเต็ปอังกฤษ
เอาแบบเมื่อกี้
สเต็ปอังกฤษสเต็ปอังกฤษ
ตอนเมื่อกี้ เราก็ตอนเล่นเป็นอย่างนั้นเลย
โอ้ย
เราไม่เห็นรู้เลยก็จะเห็น
สุดลายสุดลาย
สุดลาย
ทีนี้กูคิ้วไม่แตกเลย แท็กไปพิซซ่าคนเดียวเลย กูไม่เอาใครแล้วไอ้เหี้ย
ไปไป
โอ้ย ไอ้เหี้ยมองเพื่อน
มาดิ ชงไม่ดู
ออฟไซด์เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
อ่อนเมื่อกี้ไงพี่ตรงนี้ติด
ไอพี่มึงดูเขาด้วยดู หงายเลย
พี่มองขวาด้วย
มองซ้ายมองซ้ายเมื่อกี้
มึงก็บอกว่าสเต็ปอังกฤษ
ซ้ายเมื่อกี้
มึงบอกว่าสเต็ปอังกฤษไงเป็นไงล่ะ
ไม่มองอะไรเลย
ไม่มองใคร
กระเด็นเลยน้อง
ทำตาลอย
ยังกับสมุนไพร
เปลี่ยนตัว
ใครเจ็บ
เปลี่ยนจิว
มึงทีนะ ที
กำลังสำรอง
ยากูหมดฤทธิ์แล้ว
อยู่มาเอายาให้น้องเอาน้ำให้น้อง
สำรองมีผมนี่
เดี๋ยวมา
ใครโทรตามเพื่อนดิใครโทรตามดิ
เจ็บไรแล้ว
มันเจ็บอะไรแต่ตอนแรกเราไม่
วันนั้นนี่ปิดโทรศัพท์กันทุกคน
ห้องก็ไม่อยู่
นี่พี่แช่น้ำสมุนไพรไม่แช่แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยแม่งเหยียบเลย
ไปล้างแล้วไปล้างแล้ว
โอ้จาร์
ไปต่อยกันข้างหลังกลัวแล้วมันกลัวแล้วตายเลย
ไป
เลย
ใส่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 
โอ้ย
โอ้ยสบาย
เอาโอ้ย
ไม่ต้องมาโหย
เจ็บยังเจ็บยัง
ไม่อ่ะ
เอาเฮียไม่เล่นอ่ะ
เอาเราได้
ใช่ไหมครับ เฮ้ย
Forward.
ลั่นดีกว่า
ฮาวี จ่ายบอลเร็ว
ดูคนด้วยดูคนด้วยอย่า
พี่ตะโกนอะไรไม่รู้แพงหน้าพี่จะได้สบายใจ คือไม่รู้พูดอะไรหรอก
คือในสนามนี่ผมอื้อแล้ว
อะไรนะอะไรนะอ๋อ ไม่รู้หรอกอะไร
ขึ้นเลยยืนตัวโก่ง
เฮ้ยชาวี ชาวีคันหนึ่ง
เฮ้ยมันเข้าใจว่ะ
ไม่บอกชื่อพี่
เล่นไป
ใจใช่ไหม ยังไงนั่นแหละ
แม่งอ่ะที่
เทไว้ก่อนเนี่ย
ครับส่วน เอานะ
เปี้ยงนะ ซัดเลย
ใครครับ
ซัดซะ หาย
ไป
พันหนึ่ง
ไป
เอาด้วยเพื่อนแล้วช่วยช่วยช่วย
เยื่นบอล ส่งไปหน้าฝากไปหน้า ฝากไปกองหน้าฝากไปกองหน้า
ฟางไม่เอาไปแล้ว
หมดแม็ก
ไป ตามด้วยตามด้วย
ซัดซะ
โอ้
มีตัวเล่นเป็น
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหช่องแคบอ่ะ
เมื่อกี้เฮ้ย จะถึง เสียวกูเสียว
เสียไลเอาเหรอ
เทอะไรเอาเฮ้ยอะไรเอา
โอ้
เต่ากูไม่ได้สับเกียร์เลย เดียวเองพี่สับเกียร์เลย
ยืนงงอยู่เมื่อกี้มันเสร็จพอดีนะ ลงไปมีประโยชน์แค่ตอนแต่เข้าดอกนั้นมีประโยชน์ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเลย
เต่าต้องเล่นสกรรมเว้ยแล้วก็ทำหน้ากวนตีนทำใบไป
มือสั่นว่ะช่วยกูถือดิ ช่วยกูถือดิ
เฮ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้
นะ
เต่าลอยได้ตลอดนะตอนเล่นสกรรม
มันไปได้
ไล่รับไล่รับ
ไล่รับไล่รับ
ดูตัว พอแล้วยืนนั่นแหละเฮ้ยได้บ่หำ เฮ้ยเล่นเล่นเล่น
พา ดูตัว ดูตัว
เออ
เฮ้ย
เอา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  เออ เอามันลงดิ อย่าต้องอ่อน
มันเมื่อกี้ชมมันดูกำลังเลยนะวะ
เออเสร็จแล้วใช่ไหม กดอะไรวะ เนี่ยนะ ใช่ไหม